หากพูดถึงผีปอบ คนในภาคอีสานก็คงรู้จักกันดี ว่ามันคือผีที่มักเข้าสิงคน เพื่อกัดกินเครื่องในจนกว่าคนคนนั้นจะตาย แต่ยังมีปอบอีกชนิดหนึ่ง ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นปอบมีวิชา และโหดยิ่งกว่าปอบชนิดอื่น สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้หลอนไดอารี่ได้นำเรื่องราวของห่าก้อมโคตรปอบ ผีปอบสุดโหดทางภาคอีสาน มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยครับ ห่าก้อม คือผีที่มีวิชาสูงกว่าปอบ เพราะคนที่จะเป็นห่าก้อมได้นั้น ว่ากันว่าต้องเป็นคนที่มีวิชาแก่กล้า หรือมีวิชาไสยเวทขั้นสูง แล้วทำผิดครูจนกลายเป็นปอบ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ห่าก้อมมีอำนาจเหนือกว่าปอบทั่วๆไป เคยมีเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ ว่าปอบโดยทั่วไปนั้น จะมาในรูปแบบของวิญญาณ บางก็ว่าคล้ายลิง เข้าสิงคนคอยสูบเลือดสูบเนื้อ และใช้ร่างนั้นออกหากินของสดๆดิบๆ ซึ่งปอบพวกนี้จะมีฤทธิ์มากในตอนกลางคืน ผิดจากห่าก้อมที่มันไม่ได้มาในรูปแบบของวิญญาณ แต่มาแบบคนตัวเป็นๆและยังมีฤทธิ์มากทั้งกลางวันและกลางคืน สามารถกินคนเป็นๆได้เลย หากใครที่จิตอ่อนหรือมีเคราะห์ดวงใกล้ถึงฆาต ถ้าห่าก้อมมันอยากกิน แค่มันเดินผ่าน คนคนนั้นก็จะล้มตายลงทันที ในสมัยก่อน ตามบ้านนอกบ้านนาที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ได้มีเรื่องเล่าของลุงคนหนึ่งที่นอนป่วยอยู่บนบ้าน ในสมัยนั้น พวกชาวบ้านก็มักจะรวมตัวพากันมาเยี่ยม โดยไม่มีใครรู้เลยว่ามีปอบหรือห่าก้อมแฝงตัวมาด้วย และหลังจากที่ชาวบ้านคนอื่นๆกลับกันจนหมดแล้ว ก็มีคนเห็นชายแก่คนหนึ่ง เดินขึ้นไปเยี่ยมคนป่วยบนบ้าน แต่แปลกที่แกเอาพริกกับหอมขึ้นไปด้วย พอเยี่ยมเสร็จแกก็เดินกลับลงมาตัวเปล่า เมื่อญาติญาติเห็นดังนั้นก็เอะใจ จึงรีบขึ้นไปดู ก่อนจะพบว่าลุงของตนได้ตายไปแล้ว ยังมีอีกเรื่องเล่า เป็นเรื่องของสองตายายที่อาศัยอยู่กับหลานชาย วันหนึ่ง ผู้เป็นตานั้นป่วยหนัก ทำให้ชาวบ้านพากันมาเยี่ยมในช่วงเย็น จนถึงสามทุ่ม ทุกคนก็ทยอยกันกลับ ในคืนนั้น ผู้เป็นหลานยังนอนไม่หลับ เขาสังเกตเห็นว่ามียายแก่ผมขาวโพลน เดินขึ้นมาบนบ้าน และตรงไปยังมุ้งของตากับยาย ก่อนที่มันจะยื่นมือเข้าไปในมุ้ง ด้วยความเป็นเด็กและหวาดกลัวมาก ทำให้เขาได้แต่นอนดูนิ่งๆไม่กล้าปริปากส่งเสียงออกมา มันพยายามดึงขาของตาที่นอนป่วยอยู่ ซึ่งตาก็พยายามเรียกยายที่นอนอยู่ข้างๆแต่ยายกลับไม่ยอมตื่น ยังดีที่ตาพอจะมีวิชาติดตัวอยู่บ้าง จึงได้ท่องคาถาแล้วออกแรงถีบไปที่ปอบจนมันกระเด็นหายไป รุ่งเช้า ตาจึงได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้ยายฟัง ซึ่งก็สรุปได้ว่า ยายแก่เมื่อคืนเป็นห่าก้อม ที่จะมากินตาที่กำลังป่วยอยู่ นับจากวันนั้น ยายก็ได้นำแหมากาง แล้วให้ตาเข้าไปนอนแทนมุ้ง เพราะเชื่อกันว่าการนอนในแหจะช่วยป้องกันผีปอบ โดยผู้เป็นตา ได้นอนในแหมาตลอด จนถึงวาระสุดท้าย และได้มีการนำไม้หวายใส่ลงไปในโลง เพื่อป้องกันผีปอบมากินศพ ซึ่งการจะกำราบห่าก้อมนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันเป็นปอบที่มีวิชาอาคม ดังนั้น คนที่คิดจะต่อกรด้วย จะต้องเป็นหมอผีที่ร่ำเรียนวิชามามากกว่ามัน จึงจะเอามันลง ว่ากันว่า หมอผีบางคนที่รู้ว่าใครเป็นห่าก้อม ก็จะอาสามาปราบให้ ก่อนจะนำส่วนหัวของห่าก้อมกลับไปด้วยเพื่อเลี้ยงไว้ใช้งาน โดยหมอผีเหล่านั้น จะนำหัวของห่าก้อมไปฝังไว้ใต้บันไดบ้าน เวลาที่เดินขึ้นบันได ก็จะข้ามหัวมันตลอด เพื่อเป็นการข่มห่าก้อมเอาไว้ ซึ่งหมอผีผู้เป็นนาย จะสามารถสั่งห่าก้อมให้ไปทำร้ายใครก็ได้ แต่หากมีคนมาขุดหัวของห่าก้อม แล้วเอาไปทำการถอนวิชาอาคม ห่าก้อมก็จะถูกปลดปล่อยจากอาคมที่ควบคุมไว้ และย้อนกลับไปทำลายผู้เป็นนายของมัน ด้วยการกัดกินเครื่องในจนเกลี้ยง เรื่องราวความโหดและฤทธิเดชของห่าก้อมนั้น ยังคงถูกเล่าขานต่อกันมา ทั้งในไทยและแถบประเทศเพื่อนบ้าน โดยในปัจจุบัน ก็ยังมีความเชื่อเรื่องผีปอบหรือห่าก้อมหลงเหลืออยู่ จากความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่นั้นๆที่ยังคงหวาดผวา และกลัวว่ามันจะแฝงตัวมากินลูกหลานของตน ก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่อง ห่าก้อมโคตรผีปอบ สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ